ตอนที่ สามร้อยหกสิบเก้า เจ็ดท่านหลอด ดินแดนแห่งต้นกำเนิดบนยอดเขาสูงบนเกาะบรรพกาล สิ่งที่เจ้าน่าจะยังสับสนที่สุดในตอนนี้ คือวิธีหลบหนีจากกรงถักทอสินะ ผู้อาวุโสหยวนนั่งลงพร้อมกับโบกมือวาย ชั้นดีก็ปรากฏขึ้นบนโต๊ะ วางอยู่ตรงหน้าพวกเขาทั้งสองงอ ประการแรกคือการเป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกเสียก่อน แล้วจึงมุ่งมั่นฝึกฝนจนเป็นเทพหุ่นหยวน ประการที่สองคือการเข้าใจเต๋าระดับหุ่นหยวนโดยตรง ฝ่าฝืนกฎด้วยกำลังและกลายเป็นเทพหุ่นหยวนโดยตรง ในฐานะเจ้าแห่งค่ายฝึกฝนทั้งหมด ได้สำรวจเส้นทางการฝึกฝนมาโดยตลอด ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับแนวคิดเหล่านี้เป็นอย่างดี หลัวเฟิงตั้งใจฟัง เพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตของเขา การจะบรรลุถึงขั้นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกนั้น มีสองวิธีวิธีแรกคือ การอาศัยสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลก เพื่อบรรลุถึงสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก หลังจากผ่านพ้นไปแล้ว ความเร็วในการคิดของเจ้าจะเพิ่มขึ้นเป็นพันล้านเท่าเมื่อเทียบกับตอนนี้ และความเข้าใจของเจ้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน ด้วยความเข้าใจและความเร็วในการคิดเช่นนี้ จึงมีความหวังริบหรี่ที่จะเข้าใจ เต่าระดับหุ่นหยวน หยวนส่ายหัวเบาๆ ข้อเสียอย่างเดียวคือ สายเลือดหุ่นหยวนจะเพิ่ม เจตจำนงสายเลือด เข้าไปในตัวเจ้า และความเข้าใจในสายเลือด ก็จะแทรกเข้าไปในความทรงจำของเจ้าด้วย มลพิษทางเจตจำนง และมลพิษทางสายเลือด คือข้อเสียของเส้นทางนี้ ในบรรดาเจ็ดจักรพรรดิในปัจจุบัน มีเพียงจักรพรรดิองค์เดียว ในกู่ ที่เดินบนเส้นทางนี้ ผู้อาวุโสหยวนมองไปที่หลัวเฟิง เขาเข้าใจ เต่าสายเลือดหุ่นหยวน เชี่ยวชาญแก่นแท้ของสายเลือด และแม้แต่ผสานสายเลือดของบรรพบุรุษหุ่นหยวนหลายองค์ รวมอยู่ในตัวเขา หลัวเฟิงรู้สึกตกใจอย่างลับๆกับสิ่งที่ได้ยิน การผสานสายเลือดของบรรพบุรุษหุ่นหยวนหลายองค์รวมเข้าไว้ในตัวเขางั้นเหรอ การฝึกฝนแก่นแท้ของสายเลือดเต่าล่ะ ตัวตนเช่นนี้จะต้องทรงพลังขนาดไหนกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่กล่าวกันว่าเทพทุกองค์ คือตัวตนที่ทรงอำนาจสูงสุดในห้วงมิติหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต เทพทั้งเจ็ดสามารถต่อสู้กับเหล่าเทพกำเนิดหุ่นหยวนทั้งหมดได้อย่างมากมายขนาดนี้ หนทางที่สองในการก้าวสู่ระดับปฐมภพคือการขัดเกลาโลกต้นกำเนิดบ้านเกิดเสียก่อน และก้าวสู่การเป็นปรมาจารย์แห่งโลกต้นกำเนิด เส้นทางนี้ไม่มีมลทินแห่งจิตและความทรงจำ เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางที่ราบรื่นที่สุด ในบรรดาเทพทั้งเจ็ดมีห้าองค์ที่เลือกเส้นทางนี้ ข้าก็เลือกเส้นทางนี้เหมือนกัน เมื่อได้ยินเช่นนี้ ดวงตาของหลัวเฟิงก็เบิกกว้างขึ้น เจ็ดเซียน อีกห้าเซียนเลือกเส้นทางนี้งั้นหรือ จะขัดเกลาโลกต้นกำเนิดบ้านเกิดได้อย่างไง หลัวเฟิงถาม วิธีการนี้แพร่หลายไปทั่วโลกมานานแล้ว ผู้อาวุโสหยวนกล่าว ประการแรกเจ้าต้องเชี่ยวชาญเต๋าต้นกำเนิดของโลกต้นกำเนิดมากกว่าครึ่งหนึ่ง อย่างน้อยก็ไปถึงระดับสองของราชาเทพ ประการที่สองเผยแพร่ศรัทธา เพื่อมีอิทธิพลต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงอย่างทั่วถึง เส้นทางแห่งศรัทธายากลำบาก ยิ่งนัก หยวนมองหลัวเฟิง พรสวรรค์และศักยภาพในวิชามายาของเจ้านั้นธรรมดามาก ไม่เหมาะกับเส้นทางแห่งศรัทธา เจ้าเชี่ยวชาญเต่าน้อยเกินไป เส้นทางการกลั่นกรองโลกต้นกำเนิดในบ้านเกิดนี้ จึงไม่เหมาะกับเจ้า หยวนพูดอย่างเด็ดเดี่ยว หลัวเฟิงพยักหน้ารับทราบ เข้าใจเต่าอย่างน้อยห้าเต่าที่สอดคล้องกับโลกต้นกำเนิดงั้นเหรอ หลัวเฟิงมองไม่เห็นความหวัง วิชามายาหรือ หลัวเฟิงคงติดอันดับพันต้นๆของแดนศักดิ์สิทธิ์อันมืดมิดไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วเขาจะสำรวจเส้นทางแห่งศรัทธาได้อย่างไง สุดท้ายแล้วก็คือการใช้กำลังฝ่าฝืนกฎ หยวนมองหลัวเฟิง ในฐานะครึ่งสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน เข้าใจเต๋าระดับหุ่นหยวนได้โดยตรง ฝึกฝนพลังระดับสูงสุดในห้วงมิติบรรพกาลอันไร้ขอบเขต และบรรลุถึงระดับผู้ครองนคร ก่อนหน้าผู้ครองนคร แสงดวงดาว พวกเราไม่เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตครึ่งบรรพกาลจะสามารถเข้าใจเต๋าระดับบรรพกาลได้ แต่เจ้าผู้ครองนครแสงดวงดาวทำได้ ผู้อาวุโสหยวนมองหลัวเฟิง แสงดวงดาวเขาเข้าใจ เส้นทางห้วงมิติบรรพกาล แล้วในฐานะระดับครึ่งหุ่นหยวนเขาบรรลุถึงระดับผู้ครองนคร โดยการฝ่าฝืนกฎด้วยกำลัง หลังจากได้เป็นผู้ครองนครความเร็วของความคิดและความเข้าใจของเขายิ่งสูงขึ้นไปอีก สิ่งนี้ทำให้ความแข็งแกร่งของเขายิ่งสูงขึ้น ในด้านความแข็งแกร่งและอันตรายต่อค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิด แสงดวงดาว เป็นหนึ่งในบรรดาเจ็ดผู้ครองนคร ผู้อาวุโสหยวนกล่าว ข้าเชื่อว่าผลงานของเขาที่มีต่อค่ายผู้ฝึกฝนนั้นเหนือกว่าข้าเสียอีก หลัวเฟิงเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ในฐานะผู้ครองนครผู้อาวุโสหยวนได้ให้ความเมตตาต่อผู้ฝึกฝนนับไม่ถ้วน และผลงานของเขาที่มีต่อค่ายผู้ฝึกฝนทั้งหมดน่าจะยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ในขณะนี้ผู้อาวุโสหยวนเชื่อว่าผลงานของแสงดวงดาวนั้นยิ่งใหญ่กว่า หลัวเฟิงคิด ผู้อาวุโสหยวนต้องถ่อมตนแน่ๆ แต่นั่นก็พิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของแสงดวงดาว เช่นกัน เจ้าจะเข้าใจเองในอนาคต ผู้อาวุโสหยวนไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม การกลั่นกรองโลกต้นกำเนิดไม่เหมาะกับเจ้า ผู้อาวุโสหยวนมองไปที่หลัวเฟิง ดังนั้นเบื้องหน้าเจ้าจึงมีเพียงสองเส้นทาง เส้นทางหนึ่งคือการพึ่งพาสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลก เส้นทางที่สองคือการฝ่าฝืนกฎด้วยกำลัง เส้นทางแห่งการฝ่าฝืนกฎด้วยกำลังนี้ ช่างยากนัก เจ้าต้องรู้ไว้แม้แต่ในฐานะปรมาจารย์แห่งโลก ต้นกำเนิด ผู้ที่เข้าใจเต๋าระดับหุ่นหยวนนั้นมีอยู่น้อยนิดและห่างไกล หยวนมองไปที่หลัวเฟิง ส่วนใหญ่ยังคงติดอยู่ในระดับปรมาจารย์แห่งโลก ต้นกำเนิด หลัวเฟิงพยักหน้า เขาเข้าใจ ปรมาจารย์แห่งโลก ต้นกำเนิดส่วนใหญ่ไม่อาจเข้าใจได้ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตกึ่งหุ่นหยวนเข้าใจเต๋า ระดับบรรพกาลได้งั้นหรือ น่าเหลือเชื่อจริงๆ หากเจ้าวางแผนที่จะพึ่งพาสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลก ข้าแนะนำให้เจ้าทำความเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เสียก่อน เจาะลึกลงไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนกลั่นกรอง ผู้อาวุโสหยวนกล่าว ด้วยวิธีนี้ ความเชี่ยวชาญเหนือสายเลือดจะยิ่งประณีตมากขึ้น และเจตจำนง และความทรงจำจะยิ่งน้อยลง หลัวเฟิงพยักหน้า ข้าเข้าใจ ข้าได้พูดทุกอย่างที่ต้องพูดไปแล้ว ส่วนจะไปเส้นทางไหนเจ้าต้องเลือกเอง ผู้อาวุโสหยวนชี้ไปที่อาคารเล็กๆ ไกลๆ ข้าได้เตรียมของขวัญไว้ให้เจ้าด้วย ศึกษาให้ดีล่ะ ครับ หลัวเฟิงตอบอผู้อาวุโสหยวนพยักหน้าแล้วหายลับไปในอากาศ เขายุ่งมากจริงๆ ถ้าเป็นผู้ฝึกฝนระดับอมตะธรรมดา ผู้อาวุโสหยวนคงไม่พูดอะไรมากนัก เตรียมทรัพยากรไว้บ้าง หรือยัง หลัวเฟิงรีบเดินไปยังอาคารเล็กๆ ที่อยู่ไกลออกไปทันที ซึ่งมีเพียงกำไลเงินวางไว้อยู่ หลัวเฟิงแตะกำไลเงิน และเพียงคิดก็หลอมมันสำเร็จ เสียงหึ่งหึ่ง หลังจากหลอมกำไลเงิน แล้วหลัวเฟิงก็รู้ทันทีถึงหน้าที่ของมัน กำไลเงินมีที่เก็บทรัพยากรบางส่วน ขณะเดียวกันมันยังบันทึกคะแนนสะสมของเขาไว้ด้วย ทรัพยากรทั่วไปในแดนกำเนิดนั้นฟรี ทรัพยากรอันมีค่าต้องแลกด้วยคะแนนสะสม หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย คะแนนสะสมมิติอนันต์สามารถใช้ที่นี่ได้ด้วยเหรอ แดนกำเนิดมีสมบัติเกือบทั้งหมดของค่ายผู้ฝึกฝน ขุมทรัพย์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลกว่าคลังสมบัติมิติอนันต์หลายเท่า แม้แต่เทพฮุนหยวนระดับสูง และเทพบรรพกาลระดับโลกก็ยังแลกเปลี่ยนกันที่นั่น คะแนนสะสมของข้ามากกว่า สิบล้านสองแสนหนึ่งหมื่นมันเล็กน้อยเหรอ หลัวเฟิงมองบัญชีของเขา สองแสนคะแนนสะสมคือรางวัลสำหรับเจตจำนงทางจิตวิญญาณที่หลุดพ้นจากกรงถักมากกว่า หนึ่งหมื่น คะแนน คือสิ่งที่เหลืออยู่จากห้วงอวกาศอันไร้ขอบเขต สิบล้านคะแนนสะสมคือรางวัลที่ได้รับจากผู้ฝึกฝนเส้นทางหลอมรวมเทพบรรพกาลครึ่งหนึ่ง ค่ายผู้ฝึกฝนสันนิษฐานว่าระดับนี้สามารถบรรลุเทพฮุนหยวนระดับโลกได้และแน่นอนว่าคะแนนสะสมที่ได้รับนั้นสูงมาก สร้อยข้อมือเส้นนี้มีฟังก์ชันส่งข้อความด้วย เทพฮุนหยวนระดับสูง แปดสิบเจ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยสิบสาม เทพฮุนหยวนระดับโลก สองร้อยสามสิบเจ็ด เทพฮุนหยวนเจ็ดเทพบรรพกาลทุกคนมีข้อมูลติดต่อกัน หลัวเฟิงพยายามทำความคุ้นเคยกับฟังก์ชันส่งข้อความของมัน ห้วงอวกาศอันไร้ขอบเขตนั้นกว้างใหญ่ไพศาล แม้แต่เทพผู้เดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งก็อาจใช้เวลานาน ดังนั้นการส่งข้อความที่ไกลและกว้างใหญ่เช่นนี้จึงเป็นเรื่องยากมาก การส่งข้อความผ่านสร้อยข้อมือเส้นนี้เป็นเพราะผู้ที่หลุดพ้นจากกรงถักในค่ายผู้ฝึกฝนทุกคนล้วนมีอวตารอยู่ในดินแดนแห่งต้นกำเนิดทำให้ทุกคนสามารถติดต่อกันได้ เทพทั้งเจ็ด หลัวเฟิงเรียนรู้ชื่อของเทพทั้งเจ็ดจากข้อมูลติดต่อ แน่นอนว่าผู้ฝึกฝนในดินแดนแห่งต้นกำเนิดไม่กล้าติดต่อกับเทพทั้งเจ็ดโดยตรงโดยไม่มีเหตุผลพิเศษ เทพทั้งเจ็ดกำลังเผชิญกับสงครามที่จะตัดสินชะตากรรมของผู้ฝึกฝน และไม่มีใครสามารถรบกวนพวกเขาได้ง่ายๆ คฤหาสน์ถ้ำของข้ามีภารกิจมากมาย หลังจากขัดเกลาสร้อยข้อมือหลัวเฟิง ก็เข้าใจบทบาทของคฤหาสน์ถ้ำได้อย่างรวดเร็ว คฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้สร้างขึ้นเป็นพิเศษสำหรับผู้ฝึกฝน สายเลือดหุนหยวนครึ่งสายต่อเนื่องกัน ครึ่งสายหุนหยวนคิดช้าเกินไป แม้แต่การเข้าใจ สายเลือดหุนหยวนระดับโลกก็ยังใช้เวลานานมาก ดังนั้นห้องลับของคฤหาสน์ถ้ำจึงสามารถเร่งเวลาได้งั้นเหรอ สำหรับครึ่งสายหุนหยวน ค่าใช้จ่ายในการเร่งเวลาในระยะยาวนั้นต่ำ รูปแบบการเร่งเวลาของห้องลับการฝึกฝนนี้จัดทำขึ้นโดยเจ้าแห่งแสงดาว และสามารถรักษาระดับการเร่งเวลา ล้านเท่า ไว้ที่ระดับสูงสุด หนึ่งยุคภายนอกเท่ากับหนึ่งล้านยุคภายใน คฤหาสน์ถ้ำทั้งหลังมีพลังงานเหลือเฟือ หล่อเลี้ยงร่างกายและจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ความเร็วในการคิดของข้าตอนนี้เร็วกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดประมาณพันเท่า และจิตวิญญาณของข้าก็ปราศจากความลำบากใดๆ หลัวเฟิงสังเกตเห็นข้อดีตรงนี้ ข้าได้รับอนุญาตให้ดูสายเลือดหุนหยวนใดๆ ก็ได้ในคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ ซึ่งเป็นสมบัติของค่ายผู้ฝึกฝนพลัง แล้วก็ดูวัสดุใดๆก็ได้ด้วยเหรอ นี่มันเกินกว่าพลังของดวงตาแห่งชีวิต และความตาย และหนังสือปัญญาของข้าอีกนะ เนี่ย หลัวเฟิงเข้าใจทันทีว่า ทำไมผู้แลกเปลี่ยนบางคนถึงยอมคืนหนังสือแห่งปัญญา การคืนหนังสือแห่งปัญญาสามารถคืนคะแนนสะสมได้ ยิ่งไปกว่านั้นความสามารถในการสังเกตทุกสิ่งในดินแดนต้นกำเนิดยังเหนือกว่าดวงตาแห่งชีวิต และความตายและหนังสือปัญญามาก คฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ล้ำค่ามาก หลัวเฟิงรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย การช่วยเหลือการบ่มเพาะพลังการเร่งเวลาการสังเกตทุกสิ่งการทดสอบชีวิตและความตาย นี่เป็นเพียงฟีเจอร์ฟรีเท่านั้น หลัวเฟิงสามารถแลกเปลี่ยนทรัพยากรอันมีค่าบางส่วนได้ โดยใช้คะแนนสะสม ค่ายผู้ฝึกฝนให้การสนับสนุนทรัพยากรอย่างมหาศาลแก่ ผู้ฝึกฝนเส้นทางหลอมรวมครึ่งหุนหยวน ทุกคนอย่างน้อยที่สุด เส้นทางนี้ก็เคยสร้างขุนนางจากหุนหยวนระดับโลกมาก่อน เจ็ดขุนนางหนึ่งคนเดินตามเส้นทางสายเลือด อีกหนึ่งคนใช้วิชาทลายพลัง และห้าคนกลายเป็นขุนนางโดยการฝึกฝนต้นกำเนิดโลก เบื้องหน้าข้ามีเพียงสองเส้นทางแรกเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ ท่านนายกู่ประสบความสำเร็จ เพราะเขาเดินตามเต่าสายเลือดหุนหยวน และสายเลือดคือสิ่งสนับสนุนเส้นทางการฝึกฝนของเขา ไม่มีใครบนเส้นทางสายเลือดประสบความสำเร็จในการเป็นขุนนางได้ หลัวเฟิงครุ่นคิดรู้สึกเลือนลางว่าเส้นทางสายเลือดมีปัญหาใหญ่ ท่านคงรู้ว่าในประวัติศาสตร์ ผู้ฝึกฝนเส้นทางหลอมรวมหุนหยวนส่วนใหญ่เดินตามเส้นทางนี้ แต่มีเพียงนายกู่เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ข้าจะลองฝ่าฝืนกฎด้วยกำลังก่อน หลัวเฟิงครุ่นคิด ใครก็ตามที่มั่นใจในตัวเองจะพยายามทำความเข้าใจ เต่าระดับปฐมภูมิ ก่อน พวกเขาจะเลือกเส้นทางสายเลือด ก็ต่อเมื่อสิ้นหวังอย่างที่สุดเท่านั้น